ค่ะด้วยความเคารพค่ะคุณแม่คะถอดเสื้อกันเปื้อนให้ด้วยค่ะ สาธุค่ะ น้อมกราบนมัสการนะเจ้าค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่รับชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ มานี่ขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นนะท่านเดินจาริกธุดงค์นะฮะ อยู่ในเขตตัวอำเภอ ปาปากนะฮะ
พี่สาวคะถอดหมวกหน่อยคะ พี่สาวคะถอดหมวกค่ะ
นี่ฮะภาพบรรยากาศสดๆวันนี้แดดเปรี้ยงๆ พี่น้องประชาชนเนี่ยนั่งรอกันเป็นจำนวนมากเลยนะฮะ โอ้นี่ก็มีพระคุณเจ้านะฮะ2 พรรษาพร้อมสามเณรเนี่ยมารอนมัสการหลวงตาบุญชื่นนะฮะ โอ้โห
กราบเนนกราบหลวงตา กราบเลยฮะ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ โอ้ต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปาปากนะจังหวัดนครพนมเนี่ย นั่งรอกันนะกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกันตลอดเส้นทางจริง แหมรับภาพนี่ smooth แน่นอนไม่ต้องกลัวอุปกรณ์เสริมผมนี่เพียบเลยคุยซะหน่อย นะฮะ
ยกขึ้นมาครับยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ยกครับหลวงตามาแล้วนะครับยกขึ้นมาเลยครับ ยกครับ
สวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ ผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ 10:10 น.แหมเวลาดีจริงๆนะฮะ 10:10 น.อังคารที่ 11 พฤษภาคมนะฮะ 2564 ขณะนี้เนี่ยนะฮะหลวงตาบุญชื่นท่านเดินธุดงค์ผ่านหน้าโรงเรียนป่าปากลาดบำรุงนะฮะ นี่ กำลังสร้างอาคารโรงเรียนกันใหม่นะฮะข้างในนี่ และนี่ พี่น้องประชาชนเนี่ย นั่งรอกราบไหว้ขอพรกันตลอดเส้นทางเลยนะฮะ ก็ในเส้นทางเนี่ยผมก็ขอความอนุเคราะห์นะฮะเพราะหลายท่านเนี่ยก็ชมทั่วไทยนิวอยู่แล้วรู้ๆกันอยู่นะฮะ ก็ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยไม่มีหน้ากากอนามัยมาเนี่ยนะฮะลูกศิษย์ลูกหาที่เดินติดตามเนี่ยก็มีการแจกกันหน้ากากอนามัยกันด้วยนะทีหลังอย่าลืมนะแหมไม่ได้เลยเรื่องลืมหน้ากากเนี่ย ใครลืมนี่โอ้โหนำข้าวสารมาถวาย โอ้สุดยอด
ยกครับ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 
นะฮะ อนุโมทนาบุญด้วย
ขึ้นครับยกขึ้นครับ
มานี่ฮะพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนี่ ขอชื่นชมจริงๆนั่งรอกันเมื่อวานนี้มืดค่ำดึกดื่นก็นั่งรอกันอยู่นะฮะตามเส้นทางฝนตกก็นั่งรอกัน ใครที่รับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวจะทราบดีนะฮะ ผมไลฟ์สดเมื่อวานนี้ให้ดูเนี่ยนะฮะแล้วก็ลงคลิปใน YouTube ช่องทั่วไทยนิวด้วย
ยกขึ้นครับไม่ต้องก้มครับนั่งตัวตรงเงยหน้าขึ้นนะครับ
โอ้ฝนตกแดดออกนะเปียกจนแห้งแห้งจนเปียกก็นั่งรอกันนะฮะ กราบไหว้ขอพรกันอยู่ไม่หนีไปไหนจริงๆนะฮะนี่ขนมนมเนยต่างๆนะฮะแล้วลูกเด็กเล็กแดงนะฮะนั่งรอกันอยู่ สวมใส่หน้ากากอนามัยกันดีจริงๆนะฮะนี่โอ้โหขอชื่นชมจริงๆนั่งตากแดดกันนี่มีพวงมาลัยด้วยนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะอย่างต่อเนื่อง
ยกขึ้นครับยก
นะเราอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลปาปากนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ปาปากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะจิตอาสาต่างๆที่มานี่เต็มไปหนึ่งคันแล้วฮะรถสไลด์โอ้โหสุดยอดจริงๆ
จับไว้ครับ
ก็เป็นรถของหน่วยกู้ภัยพิษณุโลกนะฮะจุดชาติการ
มาครับยกขึ้นมา
มาช่วยกันขนน้ำมาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะนำไปบริจาคตามจุดต่างๆวันนี้เนี่ยน้ำดื่มเนี่ยนำไปลงอยู่ที่อำเภอปาปากนะฮะ นำไปลงอยู่ที่อำเภอปาปากหลายคันรถแล้วนะฮะเรามีการประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอนะฮะ ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอปาปากนะฮะท่านปลัดอำเภอแล้วก็ฝ่ายปกครองทุกท่านทุกคนนะฮะของอำเภอปาปาก
ข้าวอ่ะคาดบ่าไว้
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะทุกท่านทุกนายนะฮะที่มาอำนวยความสะดวกนะฮะ
ไม่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นมา
กระเป๋าไว้ข้างหลังเลยจ้ากระเป๋าไว้ข้างหลัง โอ้หลายคนหลายท่านนี่ก็แหมต้องบอกว่า
ยกครับยกครับ
มานั่งรอกันอยู่นี่ฮะเจ้าหน้าที่ร้านสะดวกซื้อโอ้มานั่งรออย่างนี้เดี๋ยวเข้าไปอีกทีของหายครึ่งร้านแล้วนะนี่ระวังให้ดีนะ โอ้ แหมผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ร้านสะดวกซื้อมานั่งกันอยู่หน้าร้านถ้างั้นแล้วเข้าไปขโมยขนมกินแล้ว แหมหยอกกันเล่นนะฮะ โอ้นี่ฮะโอ้ ดอกไม้ธูปเทียนมีครบเลยน้ำดงน้ำดื่มนะฮะแล้วท่านไม่ได้ไปไหนนะฮะหลายคนเนี่ยที่ติดตามรับชมผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะจะทราบดีว่าท่านไม่ได้เอาอะไรไปไหน นะครับท่านก็แจกตลอดเส้นทางเจอคนท้องคนแก่คนชราเนี่ยฮะแจกตลอด แล้วก็มีการคัดแยกกันนำใส่รถนะฮะไม่จะเป็นรถกระบะคันสีเหลืองนะฮะทั้งคัน ซึ่งเป็นรถจากหน่วยกู้ภัยภูซางนะฮะโดยสมาคมกู้ชีพกู้ภัยภูซางการกุศลอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา แล้วก็รถตู้คันสีขาวเนี่ยของเสวิเชียงราย นะครับรวมถึงรถอีกหลายๆคันที่มาช่วยกันนะจะมีการคัดแยกขนมนมเนย นะครับเพื่อนำไปบริจาคแล้วก็ไปจัดตั้งโรงทานนะครับ น้ำดื่มต่างๆเนี่ยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็มีการประสานกันระหว่างในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะฮะผู้ใหญ่บ้านกำนันหน่วยกู้ภัยเนี่ย วัดไหนอยู่ใกล้เอาไปมอบให้วัด สถานที่ไหนอยากได้เราก็มอบให้ นี่แล้ววันนี้ก็มีการประสานกับทางอำเภอนะฮะ ปาปากนำน้ำดื่มไป นะครับไปไว้ที่นั่นนะฮะเดี๋ยวก็ไปให้กันจัดแจงกันเอาเองจะไปแจกจ่ายกันตรงไหนไปลงจุดไหนนะฮะ แหมก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะมีการประสานงานร่วมกันนะครับ แล้วนายอำเภอปาปากนี่เข้มแข็งมากนะผมก็ยังไม่เจอแต่ว่าแหมการประสานงานท่านนี่เยี่ยมยอดจริงๆ นะตั้งแต่เมื่อคืนนี้ นะส่งปลัดอำเภอมานะฮะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะฮะนายกเทศบาลตำบลป่าปากด้วยนะฮะได้ข่าวว่าแหมมีการประสานงานนะฮะ มีการสอบถามเรื่องราวต่างๆเข้ามานะฮะก็ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีด้วย และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ ฝากกันช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวเอาช่วยแชร์กันหน่อยนะฮะ ดูฟรีแล้วต้องช่วยแชร์กันด้วยนะแชร์นี่ผมไม่ได้ได้ยอดวิวนะฮะผมไม่ได้เงิน แต่เป็นการสืบสานนะฮะแล้วก็เป็นการเผยแผ่ นะครับนี่คือศิษย์ตถาคตนะฮะ ความศรัทธาในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะฮะหรือพระธุดงค์ ที่ท่านออกจาริกธุดงค์จากจังหวัดนครพนมตั้งแต่วันที่ 25 มกราคม 2564 โดยท่าน จาริกธุดงค์ไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะและนี่อยู่ในเส้นทางธุดงค์กลับของท่าน นะครับแหมต้องบอกว่าหลายพันกิโลนะฮะการเดินเท้าธุดงค์ครั้งนี้ เป็นการจาริกธุดงค์เท้าเปล่าไม่รับปัจจัย นะครับแล้วก็ไม่สวมใส่รองเท้า แล้วก็ฉันมื้อเดียวนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ